มีโอกาสที่เขาจะ return กลับมาหรือไม่ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้ก็เป็น topic หัวข้อเด็ดอีกนะคะ วันนี้นะคะ หัวข้อนี้เหมาะสำหรับทุกคนที่มีปัญหาเลิกรา หรือเพิ่งจบความสัมพันธ์ไปกับแฟน แล้วอยากจะรู้ว่ามีโอกาสไหมที่เขาจะ return กลับมานะคะ เพราะว่าคุณเองก็ยังรักแล้วก็ไม่ได้อยากจะเลิกกับเขานะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามา random ดูกันเลยนะคะ เป็นการทำนายไพ่โดยภาพรวมนะคะ ลูกๆเนาะเดี๋ยวเรามาดูกันซิว่า Energy ในวันนี้เนี่ยไพ่ Oracle Love Is ชุด Love is True Story นะคะ จะส่งพลังงานดีๆอะไรออกมา มีโอกาสที่เขานะคะจะกลับมา return หาลูกๆหรือเปล่าเนาะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ ใครสนใจดูดวงส่วนตัวจิ้มลิงก์หน้าโปรไฟล์ทักหาแอดมินเลยนะคะ มีคิวว่างอยู่นะคะวันนี้เนาะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะ ตอนนี้นะคะความสัมพันธ์นะเอาตรงๆแหละ ถึงแม้มันจะจบกันไปนะ แต่ลูกๆก็ยังมีความแบบ ยังมีพลังงานนะคะของความรู้สึกดีๆนะคะ รู้สึกอบอุ่นกันอยู่เลยนะคะ มันเป็นพลังงานที่ต่างฝ่ายนะคะ ต่างก็ยังคิดถึงนะ แต่ว่าต่างฝ่ายต่างก็มีภารกิจนะคะ และเขาคนนั้นของลูกๆก็ค่อนข้างที่จะเจ้าชู้ด้วยนะ มันมีความปิ้นป้อนกระล่อนอยู่นิดๆหน่อยๆนะคะลูกนะ แล้วก็ดูเขาจะค่อนข้างมีอีโก้แล้วก็เอาแต่ใจตัวเองด้วย คือหมายความว่าถ้าตอนนี้เขาโฟกัสเรื่องงาน เขาก็จะโฟกัสเรื่องงาน ไม่ค่อยสนใจหรือไม่ค่อยใส่ใจลูกๆสักเท่าไหร่นะคะ มาดูซิแล้วมันมีโอกาสไหมล่ะ ที่เขาเนี่ย จะ return กลับ เพราะว่าดูแล้วเขาเองก็หันหลังให้ลูกๆดูสิ โอ้โห ดูใต้สำรับสิ โอ้โห มันเป็นการตัดสินใจที่แบบ เอาตรงๆแหละ เขาเองก็อยากจะกลับมา ไม่ใช่ว่าไม่อยากจะกลับนะ แต่เขาเหมือนรู้สึกว่าความสัมพันธ์เนี่ยมันเหนื่อย มันหนัก แล้วก็เวลาอยู่กับลูกๆ มันมีปัญหา toxic มันมีอารมณ์วีนใส่กันและกันนะคะ ถึงแม้ว่าความผูกพันของลูกๆกับเขาเนี่ยจะเหนียวแน่นถึงขั้นแบบว่ามีเซ็ก มีอะไร มี 18 บวก แต่เรื่องนั้นมันก็ มันก็ทำให้เขาคิดถึงลูกๆนะ แต่มันก็ไม่สามารถมัดใจเขาได้ เพราะว่าไพ่ใต้สำรับเนี่ยมันบอกว่าตัวเขาเองเนี่ยก็อยากจะมองหาอะไรใหม่ๆแล้ว แล้วเขาเองก็อยากจะให้ลูกๆเนี่ยเปิดโอกาสเปิดใจให้ลูกๆมองหาคนที่ดีๆ หรือว่ามีชีวิตใหม่ที่ดีนะคะ แล้วก็ตอนนี้เขาเองนะคะก็ไม่พร้อมด้วยนะคะกับความสัมพันธ์ เพราะว่ามันด้วยเรื่องของระยะทางด้วยเรื่องของหน้าที่การงานหรือภารกิจที่ต้องรับผิดชอบอะไรอีกมากมายนะคะอ่ะ ขอสรุปเลยมีโอกาสที่จะ return มาไหม นะคะ ขอสรุป3ใบเท่านั้น ดูซิว่าจะเป็นยังไง มีโอกาส return ไหม ยากค่ะลูกๆเป็นได้แค่เพื่อนนะ เนี่ย คือเขาอยากจะแบบโสดอยากจะปลดพันธนาการระหว่างเขากับลูกแล้วกลับมาก็เป็นได้แค่เพื่อนที่ดีมิตรภาพที่ดีต่อกันก็ยังคุยกันได้นะคะมันก็ไม่ได้บล็อกไม่ได้อะไรกันหรอกยังติดต่อไปมาหาสู่กันอยู่แต่เขาเองก็เขาก็มองว่าเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันเป็นมิตรภาพที่ดีต่อกันจะดีกว่านะคะลูกนะเห็นไหมมันมีประเด็นอะไรเข้ามานะคะ มันเขาก็อยากกลับมาแหละไม่ใช่ว่าไม่อยากกลับแต่ว่า มันด้วยความไม่พร้อมอะไรในหลายๆอย่างด้วยงานด้วยหน้าที่ด้วยความรับผิดชอบมากมายแล้วก็ด้วยเรื่องของระยะทางที่เป็นปัญหาแล้วก็เขากับลูกมันไม่สามารถที่จะกลับมาอยู่ร่วมได้กันแล้วยังไงก็เป็นพลังงานที่ดีอยู่นะคะลูกๆนะกดรับคำทำนายกันเลยค่ะถ้าถูกใจเนาะ